อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหน มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย มา มาจอง จองหนึ่ง เจอกันหน่อย <laughs> โอเค ทุนมาหลักร้อยนะ ตีไปหนึ่งพันเพื่อนๆ โอเค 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 รอบนี้จะรอดไหม ไปยังไงดี อ่ะ เป็นแปด เริ่มเป็นน้อยๆก่อน มันซื้อฟรีไม่ได้จริงๆ ก็อยากซื้อแหละ <laughs> เออ แต่ก็เข้ายากอะเนาะ แต่ว่าพูดถึงถ้ามันเข้าหรือว่ามันแตกก็ผมก็โอเคนะ เกมที่เราชอบเล่นบ่อยๆ ยังไง สวยครับ สี่เหลี่ยม อย่าฝืนนะ ใครที่ตามแล้วไม่ได้นะ อย่ายัด ไม่งั้นตาย เรานี่แหละ กินมาม่าไป ขอเทอร์โบเลยละกัน สวย เบ็ดแปด เบ็ดแปด ขอหน่อยครับ สวยครับ อืม โอ้โห งอยอ่ะ โอ้โห สักทีเถอะนะ ขอกำไรห้าร้อยพอละ ไม่ลบมาก <laughs> โอ้ย มาดิ โอ้โห สี่เหลี่ยม สวยครับ มาดิ โอ้โห เออมา หนึ่งขีด ห้าขีด มาครับสวย ปีกนก อื้อหือ เป็นสิบพอไหว ยังไงต่อ โอ้ย หวังอย่างเดียวคือการเข้าฟรีครับผมตอนนี้ เราไม่หวังอะไรเลย อือหือ แต่ก็มันก็ยากแหละนะ แต่ก็ต้องทำใจ อยากเล่นเขา สวย มาครับสี่เหลี่ยมห้าขีด อือหือ โอเคสวยนะ หน้าสวยครับ สองเม็ด โอ้โห ดูดิ โอ้ย อุ้ย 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 ไปครับ เม็ดยี่สิบ ผมจะใส่เทอร์โบรัวๆเลยนะ ไม่มีแบบหมุนธรรมดานะ สำหรับ จองหนึ่ง ผมโดนมาหลาย หลายรอบแล้วแหละ ช่วงหลังนี้นะ โอเคครับ สวย เป็นไงล่ะ โอ้โห ตัวแดง ไปครับ เรื่อยๆ เอาสิ อุ้ย มาหรือเปล่าเนี่ย จะมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เกินต้าน เดี๋ยวค่อยลดครับ ขอเบ็ดสามสิบเล็กน้อย ไว้เปล่าไม่แม่ อือหือ อือหือ มัน มันไม่จ่ายจริงๆนะ ไอ ไอ ไอฟรีเกมเนี่ย มันไม่มาจริงๆนะไอ้เหี้ย ยากเหลือเกิน สวยครับ โอ้โห โอ้โห มันจะมาเหมือนกันนะไม่ ผมรู้อยู่แล้วแหละ <laughs> ถ้าผมตามจองหนึ่งผมไม่ได้นะ แต่อยากเล่นน่ะ อยากเล่นน่ะ มัน อยากเอาคืนน่ะ โอ้ย หืม ใจจะขาด แหม ฟรีแค่สามตัวจะลงมาให้ไม่ได้เลยหรือไง แหม
五条。
เอ้ย อืมอืม
八万。
อืมอืม
两倍
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มีแค่สามตัวเองอะ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะพอกัน จองหนึ่งกับ อีแมวนะเออพอกันเลยอ่ะ <laughs> ใจจะขาด
好的，让我吃一个嘛。
ฟรีจะสามตัวเดี๋ยวจะลงมาให้ไหนไม่ได้เลยไงโถ เออเดี๋ยวมาใหม่แล้วกัน
谢你的谢。
สำหรับรอบนี้หนึ่งพันนะใน รอบนี้ก็ไม่รอดอีกแล้วไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียส แล้วก็เดี๋ยวตามใหม่
大家小心，
เพราะว่า
我听牌了。
ช่วงนี้พอได้อยู่แต่ว่าไม่ถึงกับขาดทุนมากอะไรเนาะ ก็จะมีขึ้นมีลงแหละสำหรับดวงแต่ละคน พูดถึงอ่ะไอเกมเนี้ย จองหนึ่งอ่ะ
么事啊？快点打噻！
ผมเล่นอ่ะผมรู้ว่าผมอาจจะไม่ได้แต่ว่า คือมันด้วยความเราอยากเล่นเกมมันไง
嘿，你请哦。
เออเพราะว่าเราก็รู้ว่า เราไม่ค่อยมีดวงทางนี้แต่ว่าจองสองอ่ะจะจะค่อยมีแบบ
老板嘛，打么子来子？
เออโบ๊ะบะหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้รู้สึกเงียบๆเนาะเออไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่ไม่เข็ดไม่หลาบเนาะ แค่ขออย่างเดียวเวลามันไม่ให้ไม่จ่ายก็เปลี่ยนเกมแล้วก็
刚刚怕死。
ไม่ไม่ยัด ไม่ไม่ไม่ยัดอาจจะเว้นช่วงเวลาในการ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
เล่นใหม่เนาะอ่ะเอาเป็นว่ารอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนพี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ
可唔可以啊？就晒我啲靚。
ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับ
你三讲我最后系最后。